สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean จะมารวมผลงานของพระเอกหนุ่มสุดฮอตในเวลานี้จากเรื่องแอบรักให้เธอรู้เฉินเจ๋อหยวนมาฝากทุกคนกัน แอดเชื่อว่าหลายคนที่ได้ชมเรื่องแอบรักให้เธอรู้ ที่หนุ่มเฉินเจ๋อหยวนเล่นคู่กับสาวจ้าวลู่ซือ คงโดนหนุ่มคนนี้ตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครอยากติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้แอดมีมาฝากเพิ่มเติมกันค่ะ โดยแอดจะขอเริ่มจากประวัติของพ่อหนุ่มคนนี้ก่อนนะคะเฉินเจ๋อหยวนเป็นนักแสดงและนักร้องชาวจีน เกิดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 1996 เกิดที่เมืองเซินเจิ้นกวางตุ้งประเทศจีน เขามีส่วนสูงถึง 180 เซนติเมตร และน้ำหนัก 62 กิโลกรัม เรียนจบจากมหาวิทยาลัยเซินเจิ้น เฉินเจ๋อหยวนเข้าวงการจากการเข้าร่วมในรายการวาไรตี้ King of Pop และต่อมาได้เดบิวต์ในฐานะหนึ่งในสมาชิกของวงบอยแบนด์ Mr. Bio ในปี 2015 จากนั้นในปี 2017 เฉินเจ๋อหยวนได้เปิดตัวเป็นนักแสดงในการแสดงละครเยาวชนเรื่อง All About Secret ซึ่งสร้างจากนวนิยายของเหลาเซี่ยเหมิน และผลงานที่ทำให้เฉินเจ๋อหยวนเป็นที่รู้จักอย่างดี ก็คือในบทบาทเสี่ยวอี้เอ๋อจากเรื่อง Handsome Sibling หรือเซียวฮุยยีนั่นเองค่ะ และขณะนี้หนุ่มเฉินเจ๋อหยวนนะคะ สังกัดอยู่ค่ายกามาเรียเอนเตอร์เทนเมนต์ในด้านของผลงานเด่นๆ จะมีเรื่องไหนกันบ้างมาดูกันค่ะ เริ่มจากเรื่อง Hello Dear Essential ข้ามเวลามาปิ๊งรักในปี 2018 เป็นแนวรักโรแมนติกผสมผสานกับแนวแฟนตาซีและคอมเมดี้ เป็นเรื่องราวของเจินจุนแม่ทัพหนุ่มจากสมัยราชวงศ์ฮั่น มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้ชีวิตของเขาจะต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นั่นคือตัวเขาได้ตายจากการรบ และได้ตื่นมาพร้อมกับชีวิตใหม่ ซึ่งนั่นก็คือได้ตื่นขึ้นมาในยุคปัจจุบันนั่นเองค่ะ จากหนุ่มยุคโบราณมาโผล่ในยุคปัจจุบัน จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาได้พบกับสาวสวยสุดโก๊ะอย่างเจินเคอยี่ เขาได้ขอให้เธอช่วยทำให้เขาได้กลับไปยังยุคเก่า แต่แล้วเรื่องราวต่างๆทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นเริ่มมีความผูกพันกันในที่สุดพล็อตเรื่องมีความสนุกนะคะ รู้สึกฟินจิ้นบวกกับความตลก แถมนักแสดงพระนางในเรื่องนั้นก็มีเคมีที่เข้ากันสุดๆอีกเรื่องค่ะ เรื่อง Handsome Sibling เซียวฮุยยีในปี 2020 เป็นซีรีส์แนวกำลังภายในรีเมคชื่อดังจากเรื่องเซียวฮุยยีนะคะ โดยเรื่องราวในเรื่องนี้จะเริ่มต้นจากฝาแฝดอย่างฮัวอูเฉียและเสี่ยวอี้เอ๋อสองพระเอกของเรื่องที่ทั้งสองคนได้ถูกแยกกันตั้งแต่ยังเด็ก เพราะพ่อแม่ของทั้งสองคนได้โดนตามล่าจากกลุ่มที่มีชื่อว่า 12 นักกษัตริย์ โดยคนหนึ่งต้องไปอยู่กับเอี้ยวงวน และอีกคนได้ไปอยู่ในการเลี้ยงดูของจอมยุทธฝีมือดี โดดเด่นเรื่องคุณธรรมอย่างอี้น้ำเทียน และโชคชะตาก็นำพาเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้สองพี่น้องได้เจอกันอีกครั้ง แต่ด้วยความที่ทั้งสองได้ถูกเลี้ยงมากันคนละแบบ เลยทำให้สองคนไม่ค่อยลงรอยกันและเกิดการต่อสู้กันค่ะ ในเรื่องนะคะเฉินเจ๋อหยวนแสดงเป็นเสี่ยวอี้เอ๋อและพระเอกอีกคนคือหูอีเทียน ในบทฮัวอูฉี ใครที่อยากดูหนุ่มเจ๋อหยวนในบทแสบซ่ากวนบาทาดูได้จากเรื่องนี้ค่ะ เรื่องหงส์คืนฟ้าในปี 2020 เป็นซีรีส์แนวโบราณเนื้อหาเข้มข้นเฉินเจ๋อหยวน รับบทเย่จินชิง แม่ทัพผู้องอาจและน่าเกรงขาม บนสนามรบเขาคือเทพแห่งสงคราม แต่ความจริงเขาคือบุรุษผู้เสียสละ ยอมยกบัลลังก์ฮ่องเต้ และปล่อยหญิงที่ตัวเองแอบรักมานานให้ได้กลายเป็นฮองเฮา เรื่องราวของแคว้นต้าฉูที่กำลังสับสนวุ่นวาย เหล่าขุนนางต่างแย่งชิงอำนาจ เหยาโม่ซิน ผู้เป็นฮองเฮาแห่งแคว้นถูกลอบวางยาพิษ แต่เกิดเรื่องราวมหัศจรรย์ขึ้น เมื่อวิญญาณของฮองเฮาได้เข้าไปสิงในร่างของคนผู้เป็นน้องอย่างเหยาโม่หวาน ในขณะที่หลบหนีการตามล่าก็ได้พบกับเย่จินชิง รับบทโดยเฉินจือหยวนนะคะ เขาคืออ๋องสามแห่งต้าฉูทั้งสองพลัดตกหน้าผาทำให้เหยาโม่ซินความจำเสื่อม เมื่อฟื้นขึ้นมาจึงได้ติดตามเย่จินชิงกลับเข้าวัง และได้ร่วมมือกันสืบหาความจริงว่า ใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังแผนร้ายทั้งหมด เรื่อง Detective Chinatown แนวสืบสวนสุดฮาโดยเรื่องนี้มีความพิเศษมากเลยก็คือ เพราะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย และได้มาถ่ายทำที่ประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นจากหลินม่อครูสอนวิชาเคมีคนหนึ่งในโรงเรียนลู่หมิง ซึ่งมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ การเป็นยอดนักสืบประจำสำนักงานถังเหลิน เขตเยาวราช เมื่อมีคดีลึกลับแก้ไขยากเกิดขึ้นทำให้สมองของเขาแก้ไขปัญหาและเงื่อนงำต่างๆ ได้อย่างดีเลิศ และเมื่อวันหนึ่งหลินม่อได้รับข่าวว่าเกิดคดีแปลกประหลาดเกิดขึ้นในประเทศไทยแบบต่อเนื่องทำให้เขาที่เป็นสุดยอดนักสืบจำเป็นต้องลงพื้นที่เพื่อทำการสืบคดีทำให้หลินม่อพบเจอและร่วมงานกับผู้กองสาวสวยซาซา โดยคดีจะมีด้วยกัน 3 คดีนะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อวิทยาศาสตร์การฆาตกรรมต่างๆ โดยในเรื่องนี้นะคะหนุ่มเฉินเจ๋อหยวนรับบทเป็นโคจิโนดะทายาทของตระกูลมหาเศรษฐีที่รวยเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น เขาเป็นเด็กที่รวยแถมยังฉลาดสุดๆคนหนึ่งใครอยากดูเรื่องนี้นะคะ ลองหาชมกันดูค่ะ รับรองสนุกแน่นอนค่ะ เรื่อง 12 Legend บันทึกรัก 12 ปีศาจในปี 2021 เป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายแนวโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีปราบปีศาจนะคะสำหรับเรื่องนี้ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับบุรุษลึกลับ ที่เขาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะปลุกเย่หมิง หญิงสาวคนรักของตัวเองให้ตื่นขึ้นมา ซึ่งหญิงสาวคนนั้นก็คือปีศาจพระเอกนางเอกของเรื่องนี้นะคะ คือกูลีนาจา และหนุ่มเจสเปอร์หลิวค่ะ ส่วนหนุ่มเฉินเจ๋อหยวนของเรารับบทไปอี้ซู ซึ่งแสดงคู่กับสาวน้อยน่ารักเติ้งเอินซี เป็นความรักสุดหวานโรแมนติกระหว่างคนและนางเงือก เป็น part ที่ทั้งโรแมนติกซึ้งและเศร้ามากๆ เพราะทั้งสองคนนั้นไม่สามารถรักกันได้ เป็นซีรีส์สนุกๆอีกเรื่องที่ CG ภาพสวยงามมากค่ะ เรื่องรักในความลับ Our Secret ในปี 2021 ซีรีส์เรื่องนี้นะคะมาในแนวรักวัยรุ่นวัยเรียน หนุ่มหล่อสุด perfect โจซือเย่ หน้าตาหล่อเหลาเรียนเก่ง และครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่แล้ววันหนึ่งติงเซียน สาวน้อยน่ารักที่เธอย้ายเข้ามาในโรงเรียนเดียวกันกับโจซือเย่ ซึ่งทั้งสองคนมีอดีตด้วยกันนั่นก็คือ ในวัยเด็กเขาทั้งสองคนนะคะ เคยเป็นคู่หมั้นกันทำให้ทั้งสองคนไม่ชอบหน้ากันและคอมเมนต์กันอยู่ตลอด แต่นานวันเข้าด้วยความที่โจซือเย่นั้นคอยช่วยเหลือทำการบ้านให้เธอ เรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้ความสัมพันธ์ดีๆ กลับก่อตัวขึ้นมาในหัวใจอีกครั้ง ซึ่งทั้งสองก็เก็บความรู้สึกนี้เป็นความลับลึกๆในใจ เรื่องนี้หนุ่มเฉินเจ๋อหยวนรับบทโจซือเย่พระเอกของเรื่องค่ะ เรื่อง Mr. Bad ตัวร้ายที่นักในปี 2021 แนวโรแมนติกแฟนตาซี โดยเป็นเรื่องราวของนานซิงเจิ้ง นางเอกรับบทโดยซุนเย่ ที่เธอใฝ่ฝันอยากมีความรักที่ดีหวานๆเหมือนในนิยาย เลยได้ไปอธิษฐานยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และดันได้เรียกตัวร้ายอย่างเสี่ยวอูตี้ ซึ่งเป็นตัวร้ายในนิยายจีนโบราณ ที่เธอเป็นคนเขียนเองออกมา ซึ่งตัวของเซียวอูตี้ก็จะมาปรากฏตัวเสมอ ในเวลาที่เธอต้องการความช่วยเหลือ เรื่องราวความรักวุ่นๆกับตัวร้ายในนิยายจึงเริ่มขึ้น ในเรื่องนี้นะคะ หนุ่มเฉินเจ๋อหยวนแสดงเป็นเซียวอูตี้ค่ะ เป็นคนที่มีความเย็นชานิ่งเฉย มีความเจ้าเล่ห์ไหวพริบดี ตัวร้ายหล่อๆกับเจ้าของนิยายสุดโก๊ะ เนื้อเรื่องฟินๆค่ะสำหรับเรื่องนี้ เรื่องแอบรักให้เธอรู้ Hidden Love ปี 2023 ซีรีส์รักโรแมนติกสุดปัง ที่ประกบคู่นางเอกสาวจ้าวลู่ซือ ที่เคมีคู่กันได้อย่างลงตัวฟินสุดๆ เรื่องของสาวน้อยซางจื้อที่แอบรักเพื่อนพี่ชายสุดหล่ออย่างต้วนเจียสี จากแอบรักเพื่อนพี่ชาย จนความสัมพันธ์ค่อยๆ พัฒนามาเป็นแฟน และแต่งงานกันในที่สุด ซีรีส์รักหวานๆที่จะทำให้คุณยิ้มแก้มปริใครอยากเพิ่มน้ำตาลให้ร่างกาย แอดขอแนะนำนะคะ เรื่องนี้เลย และนี่คือซีรีส์เรื่องเด่นๆ ที่แอดหยิบยกมาฝากกัน ใครยังไม่ได้ชมเรื่องไหนลองหาชมกันได้นะคะ ส่วนซีรีส์ที่รอออกอากาศก็มีนะคะ คือเรื่องข้าหมาป่า ซีรีส์แนวโบราณที่ดัดแปลงจากนิยายวายนิยายดังของผู้แต่งพีตา เรื่องราวของศึกสงครามและความสัมพันธ์ของพระเอกกับนายเอกเฉินเจ๋อหยวนรับบทฉางเกิง และทานเจี้ยนซื่อรับบทกูจิน เรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จไปตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะคะ แต่ยังไร้วี่แววฉาย ด้วยเพราะการตรวจสอบเนื้อหาของทางจีนแรงเอาเรื่อง ซึ่งส่วนมากซีรีส์เรื่องไหนที่เป็นแนวๆนี้ จะโดนกันเกือบทุกเรื่องค่ะ เราคงต้องรอกันต่อไป ต่อกันด้วยเรื่องบันทึกรักข้ามภพ2 Go Princess Go 2 ซีรีส์แนวแฟนตาซีโรแมนติก เรื่องราวความรักของนางเอกผีผา ที่ต้องแต่งงานตามพันธสัญญากับพระเอกหัวหน้าเผ่าหมาป่า คุยมู่หลาง ที่มีสองร่างคือร่างคนกับร่างหมาป่า ใครอยากดูท่านหมาป่าหล่อๆปักรอเรื่องนี้ได้นะคะ มีแววใกล้ลงจอเร็วๆนี้ทางโยคูค่ะนำแสดงโดยเฉินเจ๋อหยวนรับบทคุยมู่หลาง อูเซียนอีรับบทชีผา และปิดท้ายกับเรื่องนี้เรื่องเซียนกระบี่พิชิตมาร4 Chinese Paladin Season 4 แนวต่อสู้แฟนตาซีท่องยุทธภพเรื่องนี้เฉินเจ๋อหยวนรับบทอินเทียนเหอ ประกบคู่นางเอกจีจิงอีรับบทฮานลิงซา เป็นเรื่องราวของอินเทียนเหอที่ได้สูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก ได้พบกับหญิงสาวฮานลิงซา ที่ได้เข้าไปบุกรุกหลุมศพพ่อเขาโดยบังเอิญ พวกเขาได้ทำพันธสัญญาต่อกัน ออกสืบหาความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดตัวเอง และได้พบกับเหล่ามิตรสหายระหว่างทาง เรื่องนี้รอชมได้ทางไอชีอี และนี่คือการรวมผลงานเด่นๆของพระเอกหนุ่มเฉินเจ๋อหยวน และซีรีส์ที่รอออกอากาศมาฝากทุกคนกันค่ะ ใครชื่นชอบพระเอกมากฝีมือคนนี้ อย่าลืมติดตามผลงานของเขาได้นะคะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารบันเทิงจีน กดติดตามช่อง KonLukNang SerieshuajaiJean กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามข่าวสารคือทางเพจ Facebook KonLukNang SerieshuajaiJean สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ